เบียดเบียนบีพามิได้ประมาทพลาดพลาด้วยสรรพสิทธิวิทยา พระผู้พาผู้เฒ่า
ก่อนอัญชุลีด้วยยินดีเคารพคำนับนบปัจจุบันผู้เลผู้ยันผู้วานผู้ยาผู้ตำรับผู้ตำราผู้เวทมนต์
ที่ข้าพเจ้าได้เราเรียนศึกษามา ขออัญเชิญสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยะตถาคต โอ พระองค์นะโมตัสสะภะคะวะโต ถวายเทพเทวัน ครูบาอาจารย์สาม มะพร้าวอ่อนกล้วย อิทิริทิรัตนัตยังนะโมพุทธายะยะพาพุทโมนะนะเปิดฝาโมเปิด ซีบริเวณที่โต๊ะบวงสรวง
สุมุจจะปมาปมานาจะตาปุมิอารานุปาเวตา จะปัจจเตสีนาจะกุเตโอเตนะ อมุตโตปนายวันนี้พ่อแม่คงถึงพ่อคงแห่งไม่ถึงความอมุตโตปนายวันนี้ ไปจากไปตีไป ไปจาก
ติดต่อ ติดต่อ บ่ได้สัก
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ยัมปัญจสหัสสะเตปัญจสตสหัสสะ อุปาสิกานังสัพเพสังสัตตสังรัตังกตังภวิสตินะอัฏฐสันตสังรัตังกตังภวิสตินะปาทะสันตสังรัตังกตังภวิสติภวิสติ